ผมจะมาเปลี่ยนอาหารให้ด้วงครับ ช่อง เอิร์ธเลี้ยงแมลงครับ เดี๋ยวผมต้องเอาทุกคนให้เข้ากันนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
เรียกว่าเปลี่ยนอาหารให้ด้วงครับ
อืม อันนี้เอิร์ธกำลังคนอะไรอยู่
คนอาหารด้วงครับ
อาหารด้วงอะลูก อาหารด้วงเป็นอะไรเนี่ย อาหารด้วงทำมาจากอะไร
ทำมาจากดินหรือผสมกับไม้ครับ ผมเพิ่งสั่งมาครับผมสั่งมา
เปลี่ยนวัสดุแล้วลูก เปลี่ยนเป็นกะละมังแล้ว
พอดีผมเปลี่ยนเป็นกระมังครับ เพราะว่าผมไม่ถนัด
ทำไม ตอนนี้แล้ว คนจนมันเข้ากันกับน้ำอะลูก อ่ะคนเลย มือล้วงเข้าไปลึกๆเลยลงไปลึกๆแล้วก็คนขึ้นมาสลับกัน ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ตรงนี้เกลี่ยเกลี่ยลงไป เกลี่ยลงไป เออหกไม่เป็นไร หกแล้วก็ปัดกลับ ล้วงเข้าไปลึกๆตรงนี้ ยังแห้งอยู่เลย
ผมก็จะจับด้วงนะ
อันนี้ด้วงชื่ออะไร
ด้วงชื่อว่าด้วงไดด้วงมังคุดิครับ โอ้หนักขนาดนี้ผมจะ ไหวไหมเนี่ย ขั้นตอน จับด้วงขึ้นมา
มาแล้วก็ไปวัดหัวกะโหลก
ก็ไปวัดหัวกะโหลก
วัดขนาดหัวกะโหลกนี่
มันดิ้นเลยเดี๋ยววางไว้ก่อนผมวางไว้ก่อน เดี๋ยววัดยังไง
ใช้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เป็น เครื่องมือวัดขนาดหัวกะโหลก
จะให้เป็น
ใช้เป็นไหม
ให้เป็นอะไรทำให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อบอก วัด สวมไว้งั้นแหละ
มันดิ้น มันแทงท้องมัน
พอแล้วจดลงไป ได้ตัวเลขเท่าไหร่
ได้ตัวเลข 15.99
เอาไปวางไว้ในกล่อง
แล้วก็ผมก็จะเอาไปวางไว้ในกล่องครับ
แล้วก็บันทึกผล บันทึกผลลงไปลูก
บันทึกผล
บันทึกเท่าไหร่บันทึกไปตรงนี้ ทีนี้ยกขึ้นชั่งน้ำหนักเลย ยกไมโลขึ้นชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวพ่อกดอันนี้ก่อน อย่าเพิ่งดิ
1 1 1
ได้เท่าไหร่
ได้11เหรอ
11คืออะไรอ่านว่าอะไรตัวเลขนี้
101 11 111
บันทึกลงไป เก็บเครื่องมือให้เรียบร้อยก่อน เอาไมโลลงเอาไมโลลงจากเครื่องชั่งลูก
โอเค
เอาพักไว้ก่อนเอาไมโลลงจากเครื่องชั่งเอาวางไว้บนโต๊ะแหละ
แล้วมันก็
ไม่เป็นไรขั้นตอนต่อไปก็
รีบ
ขั้นตอนต่อไป
ก็เอาไมโลเข้าเหมือนเดิม
ขั้นต่อไปก็เท
เทตรงไหน
แมทเก่าก่อนเทแมทเก่าลงนี้ลงตรงนี้เทเลย เทเลยแล้ว
เฮ้ยมันเก่าแล้ว
เทให้หมดเลย
ทำไมไม่ออก
ไม่ออกก็เอามือคนคนคน
ออกปะเนี่ย
มือคนคนให้ออก
ออกมา
พอแล้วแล้วก็เอาอาหารใหม่ใส่เข้าไป
อะไรเดี๋ยว
อาหารใหม่
หาได้ตัก
ฮะ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวผมก็จะ แบบนี้ครับผมก็จะทำแบบนี้
มันหกมันจะหกเอาวางไว้ใกล้ๆดิ ตรงนี้
ผมก็จะเอาใส่ครับ
ใส่อะไรแล้ว
เดี๋ยว ผมก็จะเอาใส่ โอเคแล้วใส่ เกือบเต็มหรือเปล่า
ใส่ขนาดเท่าเดิมมาหรอกปริมาณมัน
เกือบเต็มแล้วอ่ะ
เกือบเต็ม
เดี๋ยวผมก็จะใส่เกือบเต็มครับ
อืม
ผมก็จะเอาด้วงไมโลเข้าไปด้วย มานี่เลย ดูเลย ที่ท่านผู้ชมใหญ่ไหมครับตัวนี้ใหญ่ไหมครับใหญ่พวกเอสเลยผมไม่เคยเห็นมานานแล้ว ผมรอสักพักให้มัน มุดเข้าไปนะ ทุกคนเคยเห็นคนตัวคนไหมครับ
อืม
ทุกคนเคย
มีคนแล้วลูก
ใช่มีขนด้วย รอก่อนนะ รอให้มันมุดเข้าไปนะ ไปแล้วมันเริ่มเข้าไปลึกๆ ดูดิผู้ชมเริ่มเข้าไปลึกๆแล้วนะ
อืม
ทีนี้ผมก็จะให้เห็นตัวเมียครับ พอเป็นตัวเต็มวัยอ่ะให้ดูนะ
ไปปิดฝา
เพราะ นี่ เดี๋ยวผมก็จะปิดฝาแล้วครับเพราะว่าเริ่ม มุดเข้าไปลึกๆเลย โอ๊ยไอ้นี่ เดี๋ยวผมก็จะปิดฝาแล้ว
ฮะ อ่ะยกกลับเข้าไปข้างใน
ผมก็จะยกแต่ผมก็จะยกเข้าไปเก็บข้างในแล้ว
อืม
ผมไป จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กดติดตาม ด้วยนะครับ